อ่ะมานะครับเพื่อนๆนะครับ มาดูนะนี่นะครับ ถ้าใครที่อยากจะเลี้ยงปูนานะเพื่อนๆนะใครที่อยากจะเลี้ยงปูนาเนี่ยนะครับ มาดูคลิปนี้นะ ดูแล้วก็ save ไว้นะครับ กดติดตามอุรยาไว้นะครับ เดี๋ยวผมเพื่อนๆนะทดลองปูนานะครับ แบบนี้นะเพื่อนๆนะสามารถจัดหาแล้วก็สามารถทำได้เลยนะครับเห็นไหมเดี๋ยวเราก็มาคอยดูสังเกตอาการนะของเขานะครับ เป็นระยะระยะนะทุกคนนะนี่ราคาถูกราคาประหยัดนะทุกคนนะได้ผลนะครับในการเลี้ยง กระมังแบบนี้เนี่ยครับเลี้ยงได้นะครับประมาณนะครับ3คู่ถึง5คู่นะครับ ผมจะแนะนำเพื่อนๆนะครับว่าถ้าเราเริ่มต้นในการเลี้ยงนะครับปูนะครับ3คู่5คู่นะทดลองเลี้ยงง่ายๆนะครับด้วยชุดทดลองนะครับไม่ต้องซื้อไม่ต้องหานะครับ สามารถทำได้เลยนะครับ ทุกคนนะนี่ดูนะครับนี่ปูนะครับแบบนี้นะนี่หาเลือกพ่อแม่พันธุ์ปูนาแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับจะเป็นตัวเมียเห็นไหมตะปิ้งมันจะเป็นอย่างนี้ตัวเมียเห็นไหมครับนี่ตะปิ้งนะจะโค้งๆอย่างนี้ตัวเมียนะตัวผู้นะครับนี่จะเป็นอย่างนี้ตะปิ้งนะครับ ตัวผู้จะเป็นอย่างนี้นะ นะครับ นะเพราะฉะนั้นนะครับนี่คือการเลือกพ่อแม่พันธุ์ปูนานะครับเพื่อนๆนะหนึ่งนะครับหาได้จากธรรมชาตินะครับหาจากแหล่งน้ำแหล่งธรรมชาติได้เลยนะถ้าใครหาไม่ได้นะครับเพื่อนๆนะเราหาซื้อจากฟาร์มปูนานะครับที่ใกล้บ้านได้เลยนะครับไปสนับสนุนเขานะครับแล้วก็ซื้อพันธุ์ปูนาของเขานะครับมาเลี้ยงได้เลยนะครับทีนี้อุรยานะครับนะจะบอกให้นะครับวิธีการเลี้ยงปูนาเนี่ยนะครับนะ เราเริ่มต้นนะครับด้วยชุดทดลองง่ายๆนะครับใช้กระมังนะครับเซตนี้นะใช้กระมังและชุดทดลองนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เริ่มต้นนะทุกคนนะไปดูคลิปนะครับย้อนหลังที่ผมทำให้ดูนะครับเอากระมังแบบนี้นะจะไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับได้เลยนะครับ ทุกคนนะแล้วก็ตัดนะครับแล้วก็เจาะนะครับให้มีรูระบาย ตรงนี้นะครับจะเป็นรูน้ำทิ้งสำคัญมากนะครับ ก็คือการเอาน้ำออกนะครับจากบ่อจากถังกระมังนะครับ แบบนี้นะ อันนี้นะทุกคนนะครับเริ่มต้นนะครับหาภาชนะหากระมัง ใครมีกระบะปูนก็ใช้กระบะปูนได้นะครับใครไม่มีคือใช้กระมังได้เลยนะครับอ่ะเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับขั้นตอนที่1นะครับเตรียมบ่อนะใช้ถังกระมังแบบนี้นะตั้งไว้นะครับเดี๋ยวผมจะวางไว้บนขอบบ่อกระชังนี่แหละนะครับเราจะตั้งไว้แบบนี้นะตำแหน่งแบบนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับเราเอาชุดอุปกรณ์พิเศษ เรียกว่าคอนโดปูนาแผงไข่นะครับนี่นะครับนะหลายคนที่เห็นคลิปไปแล้วนะครับผมสอนวิธีการทำในคลิปไปแล้วนะคอนโดปูนาแผงไข่นะครับง่ายๆนะครับโดยการผสมผสานระหว่างแผงไข่แล้วก็เป็นกระบอกไม้ไผ่นะครับเอามาวางเรียงแบบนี้นะครับนี่นะก็คือเป็นแผงไข่นะครับให้เพื่อนๆดูชัดเจนนะนี่เราทำแบบนี้นะครับง่ายๆทุกคนสามารถทำตามได้เลยนะครับเอากระบอกไม้ไผ่นะครับมาผูกมารัดนะครับแบบนี้ไว้เห็นไหมนะครับเพื่อไม่ให้แผงไข่นะครับมันดิ้นไปดิ้นมาแล้วก็ความสูงของตัวนี้นะครับจะเป็นที่อยู่ของปูนานะครับแบบนี้ด้านบนนะครับปูไข่จะอยู่ด้านล่างนะครับปูผสมพันธุ์นะครับจะอยู่แบบนี้นะอ่ะ นะ เราก็จัดเซตนะครับมันจะเป็นอย่างนี้ทุกคนนะครับให้ทุกคนดูนะครับนี่วางกระบอกไว้แบบนี้ได้เลยนะครับผมวางแบบนี้ ทุกคนดูนะ เสร็จแล้วนะครับนี่เราก็จะใส่บ่อนะครับกระมังนะครับวางเข้าไปนะครับตั้งไว้เป็นแบบนี้นะครับทดลองนะเห็นไหมมันก็จะได้พื้นที่แบบนี้นะ หลังจากนั้นนะครับแล้วเราก็เป็นไงครับเอาพันธุ์ปูนาเนี่ยครับที่เรามีอยู่นะครับเป็นไงครับเราใส่ลงบ่อไปได้เลยนะครับตัวนี้นะครับคือ5คู่ นะ5คู่ก็ประมาณ10ตัวนะครับเพื่อนๆนะตัวนี้นะครับเนี่ยตัวผู้5ตัวเมีย5นะครับใส่ลงไปเลยนี่นะครับแบบนี้นะครับ นะครับใส่ลงไปเลยนะครับเนี่ยค่อยๆปล่อยนะครับเดี๋ยวเขาก็จะเดินลงไปนะครับ แบบนี้นะทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับเขาเดินลงไปแบบนี้นะ เห็นไหมนะครับนี่อ้าวนะครับให้เขาอยู่แบบนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อเรานำพ่อแม่พันธุ์ใส่ไปแล้วใช่ไหมตอนนี้นะครับ เราก็จะเติมน้ำลงไป นะครับ อันนี้นะครับเราก็จะเติมน้ำลงไปนะครับในนี้ นี่นะครับกระมังที่เราเจาะรูลงไปนะ เราก็จะเติมน้ำนะครับ แบบนี้ลงไปนะครับนะระดับน้ำที่ใช้นะครับ เราจะเติมนะครับให้มันสูงนะครับ ท่วมระดับ ของตัวแผงไข่นะเพื่อสร้างพื้นที่นะครับ ให้มันมีปูนาเนี่ยให้มันสามารถอยู่ได้นะพื้นที่นะครับให้สูงระดับนี้นะครับ ทุกคนดูนะนี่ แล้วเราก็คือเราจะมีจุดรูระบายน้ำทิ้งก็คือใช้ตรงนี้นะครับ เป็นตัวสำหรับในการระบายถ่ายน้ำทิ้งได้ด้วยนะนี่ถ้าถ่ายน้ำทิ้งนะครับ เราเติมฝั่งนี้แล้วก็ล้นไปฝั่งนี้ได้ นี่เห็นไหมครับ แล้วก็ทีนี้นะครับตัวอุปกรณ์นะครับที่เราจะปิดรูน้ำทิ้งตัวนี้นะครับนะอุปกรณ์นะเพื่อนๆนะนี่หาง่ายๆนะครับ ทุกคนดูนะ เป็นเศษผ้าเศษถุงอย่างนี้นะครับ เป็นถุงนะถุงหูหิ้วอย่างนี้นะครับม้วนเป็นลูกไว้ ทุกคน อันนี้นะครับม้วนเป็นลูกนะครับขยำขยำนะครับ เป็นลูกนะครับแบบนี้นะครับเนี่ยนะเพื่อจะทำเป็นการนะครับนี่ ทำเป็นจุกอุดน้ำนะครับเอาไปอุดอย่างนี้เลยนะครับ ทุกคนดูนะ น้ำมันออกอย่างนี้ใช่ไหมน้ำมันออกอย่างนี้ใช่ไหมครับอุดไปนะครับ แล้วก็หยุดอย่างนี้นะครับ อุดไปดูนะครับ เนี่ยเห็นไหม น้ำมันจะหยุด ทุกคนเห็นยัง น้ำมันจะหยุดนิ่งแล้ว เราสามารถกักเก็บน้ำได้นะครับเอามาดูฝั่งด้านในเห็นไหมครับ พอเราเป็นด้านในนะครับเป็นไงครับ เราเติมน้ำนี่ไปเห็นไหมนี่ระดับน้ำนะครับ ให้สูงเหนือแผงไข่ที่เราใช้น้ำสูงนะครับ ก็เพราะว่านะครับให้ปูนานะครับ มันมีพื้นที่ได้ลอยตัวนะคลานไปคลานมานะครับนะลดการกระแทกลดการปะทะกันเห็นไหมครับ นี่ปูนานะครับ ถ้าปูท้องปูไข่มันจะขึ้นมาหลบอยู่ในกระบอกนะครับ ตรงนี้เห็นหรือยัง นี่ นะครับ นี่ดูนะดูระดับน้ำนะครับ ดูนะ ระดับน้ำนะครับ มันจะสูงขึ้นมาระดับแผงไข่นะครับ ดูนะครับเพื่อนๆเห็นไหม นี่ระดับแผงไข่นะครับ แบบนี้นะ นี่เติมให้มันคอเคลียร์นะครับคอเคลียร์นะครับ อยู่ประมาณนี้ทุกคน นะครับเพื่อนๆดูนะเห็นไหมผมยกกระบอกแผงไข่นะครับนี่คือระดับน้ำนะครับ มันจะสูงประมาณนี้เห็นไหมแล้วเราก็ใช้กระบอกไม้ไผ่นะครับ วางลงไปด้านหลังแบบนี้ เห็นไหมครับให้กระบอกไม้ไผ่นะครับ มันอยู่แบบนี้นะครับ เราจะวางสลับไปสลับมานะครับ แบบนี้ก็ได้ นะวางสลับไปสลับมานะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ เพื่อให้ปูนาเขาอยู่เห็นไหมอ่ะน้ำรั่วไหมน้ำไม่รั่วเห็นไหมครับ ถ้าเราถ่ายน้ำเราก็ดึงออกนะครับ แล้วก็ฉีดน้ำใหม่เข้าไป นะ เพียงเท่านี้ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะไปหาพืชน้ำนะครับ มาให้เขากินนะครับอ่ะไปดู พืชน้ำตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับจะเป็นพืชน้ำนะครับ เป็นแหนแดงนะครับ แบบนี้นะนี่แม่อุไรนะครับเขาปลูกผักพืชน้ำนะครับ แล้วอันนี้นะครับเขาจะไว้ให้ปูกินนะเป็นอาหารของปูนานะครับ ได้อย่างดีนะครับ อันนี้นะให้เขากินนะครับนี่เดี๋ยวเราจะไปใส่นะครับบ่อให้ปูนากันนะครับ หรือใครมีจอกมีแหนนะครับ มีผักตบผักปอดได้เลยนะ ทุกคนนะไป มาแล้วครับนี่เห็นไหมพืชน้ำนะครับนะเราได้เท่านี้เป็นไงครับ เราก็จะโรยลงไปแบบนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวปูนานะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ เดี๋ยวมันก็จะมาหาอาหารกินนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นอาหารนะครับ เป็นผักเป็นพืชน้ำนะเดี๋ยวนะครับ เราให้ข้าวสุกข้าวสวยข้าวสารได้เลยนะครับ ครับ อันนี้นะครับเป็นขั้นตอนนะครับที่แนะนำสอนให้เพื่อนๆนะคนที่สนใจอยากจะเลี้ยงปูนานะครับ ต้นทุนต่ำราคาถูกนะครับ อันนี้ราคาหลักร้อย อุปกรณ์สามารถซื้อนะครับได้หรือว่าสามารถจัดหาจัดทำเองได้นะครับ ทุกคนนะ อันนี้อุรยานะครับแนะนำวิธีการนี้ให้ นะฝากกดติดตามนะครับ กดติดตามกดแชร์นะครับ ให้อุรยาหน่อยนะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับเพื่อนๆนะครับ อยากเลี้ยงปูนาอยากมีอาชีพ อยากมีรายได้ กดติดตามอุรยาไว้นะครับ